สวัสดีจ้าพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ คลิปนี้แอดมินมาแจ้งราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะ เราไปรับชมรับฟังกันเลยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่นข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เจ็ดบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับรายการที่สอง นั่นก็คือข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ รายการสุดท้ายได้แก่รายการราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบ บาทสามสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง สิบ บาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วปีนี้หลายๆท่านคอมเมนต์มาว่าราคาตกต่ำเหลือเกิน ยังไงก็ลุ้นกันต่อปีหน้าว่าราคาจะดีขึ้นหรือไม่นะคะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้ว โชคดีร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ